โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
Don't believe Shiro.
ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแจก skill สำหรับสายเล่นลูกซองนะครับ หรือว่าแจก combo skill ซองซิ่งนั่นเองนะครับ พร้อมกับเทคนิคการเล่นลูกซองด้วยนะ ซึ่ง skill ที่ผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนดู หรือว่าที่ทำให้เล่นลูกซองได้โหดๆเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะทัศยะ เคลลี่ ชาดา แคโรลีน skill ซองซิ่งนะ คือเวลาทุกคนจับลูกซองเนี่ยทุกคนจะพลิ้วมากนะครับ ซึ่งผมลองเอาไปเล่นมาแล้ว พลิ้วจริงนะทุกคนนะ แบบยิงปุ๊บสับวิ่งโป๊ะฟับโป๊ะฟับเลยนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปลง rank หนึ่งสี่ให้ดูนะ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
ผมจะไป แบก น้องรักผมด้วย
Okay.
I'm the good boy.
นะครับอยู่ปหนึ่งนะ โอเคไปทุกคน ไป
Don't believe Shiro.
ลุยกัน ครับ
When it comes to the Garcias,
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงพร้อมกับเทคนิคด้วยนะครับ
I'm the good boy.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับก็โดดลงมาแล้วนะ ผมก็จะทำการโดดที่หอดูดาวนะครับทุกคน ซึ่ง skill ซองซิ่งเนี่ยก็จะมีเคลลี่ ชาดา แคโรลีน แล้วก็ทัศยานั่นเองนะครับผมนะ combo ชุดนี้เวลาเรายิงดาวหนึ่งปุ๊บ เราจะเพิ่มความเร็วขึ้นที่ด้วยนะ คือมันเร็วมากนะครับทุกคนนะ เวลาเรายิงแตกปุ๊บ อุ้ยแล้วมันจะมีตี้หนึ่งนะครับที่ลงกับพวกผมนะป่ะเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับ ได้ปืนระยะไกลมานะ ระยะใกล้ก็เป็น ยู เอ็ม พี นะครับผมนะ ตอนนี้คือเราต้องหาลูกซองก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาเล่นลูกซองซิ่งนั่นเองนะครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปปุ๊บนี่ไงเจอลูกซองแล้วเป็นซองแปดนะครับแปดนัดปุ๊บตรงที่เพื่อนมีคนนะ นี่ไงกำลังวิ่งวิ่งเลย โอเคเจอโทก้อนแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นซองซิ่งโทก้อนนั่นเองนะทุกคนนะ ไปอยู่ด้านหน้าผมนะครับปุ๊บนี่ไง นี่ไง เจ็บล่างไม่ติดปุ๊บทัศยะไปหมุนรอบตัวพัวพัวเรียบร้อยเห็นไหมดาวหนึ่งไปครับพันยาก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้ความเร็วเพิ่มที่เคลื่อนที่ด้วยนะ เห็นไหมทุกคนคือมันดีมากนะ combo นี้สำหรับสายซองซิ่งนะครับผมนะ ส่วนปืนโทก้อนเนี่ยมันเป็นปืนที่เราต้องยิงเราต้องลากตลอดนะครับพอเป้ามันหมุนง่ายนะครับ ทุกคนนะโอเค เหมือนว่าเมืองนี้นะครับ จะมีตีหนึ่งนะตะกี้ซึ่งผมจัดไปแล้วหนึ่งเราต้องไปตามหาเพื่อนเขานะครับไปหาคนกันต่อนะครับ ตอนนี้วงก็บีบแล้วนะ หาคนเสร็จแล้วค่อยบีบเฮ้ยค่อยเข้าวงนะครับเพราะวงแรกก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเค วิ่งไปวิ่งไป น่าจะไม่มีแล้วมั้งเขาโดดออกกันหมดแล้วมั้งนะครับ แล้วก็จะดีดไปทางด้านสุสานนะ มาดูกันว่าจะมีตัวให้ผมเล่นต่อหรือเปล่านะครับ ทุกคนอุ้ยแล้วเข้ามาก็เปลี่ยนสีอุ้ยเล่นเล่นกันอยู่ด้วยไงนี่ไง ยิงไปยิงไปเรียบร้อยครับ ดาว ชาดาเพิ่มความเร็วมาครับเอาแล้วเหมือนจะไม่มียิงลงไปโอเคครับแตกหนึ่งนะตะกี้เขายิงกันอยู่ไงผมก็เลยนึกว่าด้านในมีอีกตัวแต่ไม่มีนะครับตอนนี้ได้มาอีกหนึ่งคิวนะโดดออกมาข้างนอกนี่ไงอีกตัวยิงไปเจ็บดาวดาวไปอีกหนึ่งนะครับปุ๊บแล้วมันจะเหลืออีกนะทุกคนนะมันจะเหลืออีกนะครับอยู่ด้านบนแน่เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าเฮ้ย นี่ไงเสียงเท้าอยู่จากด้านบนอุ้ยแล้วเพื่อนด้านนอกโดนยิงนะครับเดี๋ยวผมขอดูตัวด้านในก่อนนะเพื่อนเล่นกับตัวด้านนอกเลย น้องผมนะ <laughs> ปึ๊บเอาไอดีผมไปเล่นด้วยนะประเด็นนะ ปึ๊บปึ๊บมาดูกันว่าเกมนี้เราจะได้ถึงยี่สิบ kill หรือเปล่า เรียบร้อยไปครับดาวไปอีกหนึ่งตอนนี้เราก็ได้มาสี่ kill แล้วนะทุกคนนะ โอเคครับ จะมีอีกหรือเปล่าจะมีอีกหรือเปล่านะในตู้ก็ไม่มีนะครับ และเหมือนว่าวงบีบมาแล้วนะทุกคนนะแล้วก็เราไม่ได้อยู่ในวงด้วยนะครับเดี๋ยวขอเช็คคนก่อนนะครับถ้าไม่มีเราก็จะเข้าวงกันเลยทีเดียวนะ เหมือนจะได้ยินเสียงเท้าหรือเปล่าวะน่ะทุกคนใช่ปะ หรือเปล่า ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวขอขึ้นนี่ไงจริงๆด้วยเสียงเท้าจริงๆด้วยนะครับน่าจะอยู่บนนี้แหละนะโดดไปโดดไปไม่เจออยู่ชั้นสามแน่เลยนะครับ จะอยู่ด้านบนนี้แหละปึ๊บปึ๊บไม่เจอไม่เจอ โอ้โห อุตส่าห์ตั้งไอวอลไปเม็ดหนึ่งไม่เจอนะครับอยู่ด้านนอกหรือเปล่า น่าจะอยู่ด้านบนสุดนะนี่นี่ไงเอ็งแคมอะไรครับหนุ่มพี่มาหาแล้วนะจ๊ะโอ้ ว้าวเรียบร้อยไปครับได้มาอีกคิวหนึ่งนะนั่งอะไรนั่งทำอะไร โอเควงบีบแล้วนะครับตอนนี้ผมขอทำการเข้าวงกันก่อนนะครับทุกคนนะค่อยไปหาคนยิงในวงต่อละกันนะครับมาดูกันว่าภารกิจเกมนี้คอมโบซองซิ่งยี่สิบ kill จะถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าวงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเมืองที่ผมจะไปต่อไปคือเขตบีมาซากินะครับมาดูกันว่าจะมีคนให้ผมใช้ skill ลูกซองซิ่งใส่หรือเปล่านะครับผมนะใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรบอกได้นะครับแม้กระทั่งเป็นไฮไลท์ผมก็เล่นเป็นนะทุกคนนะยิงสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยผมก็ทำได้หมดเลยนะครับ โอเคผมก็มีเอ้ยด้านหน้าเหมือนมีตัวยิงกันนะครับนี่ไงเขายิงกันอยู่แล้วก็ไปแจม หนึ่งดาวอีกตัวดาวว้าวและเหมือนหลังจะมีอีกตั้งไอวอลมาปุ๊บตอนนี้ได้มาสอง kill แล้วนะครับไอตัวนี้โอ้โหตัวนี้เป็นด้วยนะมันจะเป็นงานด้วยนะครับ เป็นงานแบบนี้ พันยากันนะ โอเคครับ เฮ้ยแล้วยิงมาเฮ้ยตัวนี้เป็นจัดเลยเหมือนกันนะเดี๋ยวจะต้องดันแล้วนะดันแล้วนะหนุ่มมาแล้วนะจ๊ะปึ๊บสะบัดซ้ายมาเรียบร้อยไปครับอืมเชิงแม่งได้จัดได้มาสามคิวเลยนะครับตรงนี้นะ <laughs> เป็นยังไงมาทีหลังแต่เท่กว่าเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มี clan ด้วยนะใครสนใจเข้า clan เนี่ยมา test กันได้นะครับไม่ว่าจะเล่นสายไฮไลท์หรือสายดันแต้มก็สามารถมา test กันได้หมดเลยนะทุกคน วงบีบอีกแล้วนะครับวงหนีเราอีกแล้วเราก็ต้องวิ่งเข้าวงอีกแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาแปด kill เลยนะครับซึ่งตะกี้ก็ได้มาสาม kill เลยนะเหมือนว่าจะมีคนเก็บ airdrop ตรงขอบวงนะครับเดี๋ยวผมไปหาอุ้ยหน้าผมมี ปุ๊บกระโดดเรียบร้อยออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยไปเฮ้ยนึกว่าผมจะไม่กล้าสวนนะดิหนุ่มเอาละครับบนยิงเพื่อนผมไปนะปุ๊บเอ้ย นี่ไงปุ๊บ ยิงกันอยู่นะแล้วดาวไปครับมันจะมีสองตัวหรือเปล่ายิงเพื่อนผมนะ จริงๆด้วยนะครับแป๊บดาวหนึ่งตัวยิงไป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 โอ้โห แตกเห็นไหม แตกอีกแล้ว เทคนิคการเล่นลูกซองเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับโทก้อนนะก็คือมันเป็นปืนที่ยิงเหมือนฟ้ามานะมันจะยิงทีละสามนัดสามนัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนยิงเนี่ยให้ลากเป้าไปด้วยนะครับศัตรูไปฝั่งไหนก็ให้ลากเป้าไปนะ แล้วก็การยิงลูกซองเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ต้องชักแม็กบ่อยนะครับเพราะว่าส่วนมากคนเขาใช้ลูกซองเนี่ย ซองยาวเนี่ยเขายิงสาม สามเม็ดเขาก็จะชักแม็กมันจะเสียตรงชักแม็กนี่แหละนะครับทุกคนเอออันนี้ก็เป็นเทคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นลูกซองนะก็คือเวลาเล่นอ่ะทุกคนอย่าไปชักแม็กบ่อยนะครับเล่นลูกซองนะ พอเป้าดีดปุ๊บให้ทุกคนเว้นระยะไว้วิหนึ่งแล้วก็ทุกคนค่อยยิงต่อนะครับแต่โทก้อนเนี่ยเป้าดีดยากเหมือนกันนะยากมากเลยด้วยเพราะมันอุ้ยหน้าผมมันจะมีตัวหนึ่งนะเพราะมันเป้าเป็นลูกซองนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เพราะมันยิงแบบฟาร์มันนั่นเองกระสุนออกทีละสามเม็ดนะครับ พันยาก่อนนะมันจะมีตัวนอกวงยิงผมนะครับซึ่งถ้าผมไปเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเสียเปรียบมากนะผมจะถอยไปอยู่ในวงแล้วเราค่อยไปเจอกันในวงนะเพราะว่าตอนนี้เองก็อยู่นอกวงเราก็อยู่นอกวงแต่ว่าเราดักไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีทางเข้าวงเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นผมก็ไปเข้าอีกทางนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ไปก็เสียเวลาเปล่านะเดี๋ยวไม่ถึงยี่สิบคิวนะครับเออ ตอนนี้ได้มันสิบคิวแล้วนะทุกคน ไป ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อีก สามพัน ผู้ติดตามจะ สองหมื่น แล้วนะอย่าลืมกดติดตามให้ถึง สองหมื่น ซับกันนะครับทุกคน ไปเรื่อยๆไปยาวๆใครสนใจตั้งค่าทางเราก็มีนะใครสนใจก็ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับผมนะตั้งค่าใส่ไฮไลท์ใส่นักแข่งก็มีหมดเลยนะราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งใบแดงหรือว่าใครที่คิดว่า ไม่มีงบก็ติดตามไว้นะครับผมมาแจกฟรีตั้งค่าฟรีก็มีให้เห็นเนาะ <laughs> โอเคเพื่อนผมก็ดาวไปอีกแล้วนะครับเหมือนผมมาเล่นหนึ่งสี่แหละเอาง่ายๆอ่ะเพราะว่า เหมือนแค่แบบเขาอยากมาเล่นด้วยนะเราก็เลยให้เล่นนะครับผมนะ ก็คือคอนเทนต์นี้เหมือนหนึ่งสี่เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนตอนนี้ก็หน้าผมมันจะมีตัวหนึ่งนะ ขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเราจะไม่ยิงเพราะว่าวงบีบโอ้โหทุกคนและดูวง วงบีบได้แบบไม่น่ารักเลยนะครับและนอกวงมันจะมีตัวยิงกันนะเราจะไปยิงตัวนอกวงก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะอยู่ไหนวะน่ะอยู่ไหนวะน่ะ ปึ๊บ นี่ไงวิ่งมาแล้ว ลากไปไม่ติดลากไปแดงแป๊ดแตก ขึ้นโซเนียนะแปลว่าแตกแล้วนะครับซ้ำไปก่อนนะครับปุ๊บโอ้โหแล้วหลังก็ยิงอีกปุ๊บหลังมาแล้วเอเคลลี่โดนไปสามสาม เก้าสิบเรียบร้อยไปครับได้มาอีกคิวนึงโอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเข้าวงได้แล้วนะอุ้ยด้านหน้าก็ยิงกันอีกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะผมว่าผมเข้าทางซ้ายดีกว่านะครับถ้าเข้าทางขวาเนี่ยโดนดักแน่นอนนะตอนนี้ขอฟาร์มศพก่อนละกันปุ๊บมีบิทฟุตนะโอเคเราจะเข้าวงทางซ้ายนะครับทุกคนอุ้ยเลยซ้ายโอ้โห อุ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยดันใส่เลยแล้วกัน ปึ๊บน่าจะมีตัวเดียวนะหุยไม่ใช่สองตัวนี่ว่าว้าวถอยมาก่อนนะตั้งหลักก่อนละกันหนุ่ม ยิงไปโดนเจ็บอุ้ยตัวนี้ ผมไม่ชอบเลยปืนเนี้ย เล่นไม่ได้เลยนะครับต้องหาพื้นที่เล่นดีๆนะนี่ไงปึ๊บออกซ้ายมาอุ้ยลากล้มปึ๊บกระโดดออกขวาเจ็บเจ็บ เจ็บชักแม็กก่อนนะครับปึ๊บยิงมายิงมาเรียบร้อยหมวกฟางคือค่าเองก๊อปไม่ได้หรอกปึ๊บ ชักแม็กก็พันยาแบบนี้ก็เรียบร้อยไปครับได้มาสองคิวนะโอ้โหเดือดมากเลยนะครับทุกคนนะตอนนี้เพื่อนเราก็ดาวไปแล้วนะครับซึ่ง วงบีบได้ที่โล่งมากเลยนะ ก็ตอนนี้ขอไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ผมรักเพื่อนมากเลยนะทุกคนนะนี่คือเราจะออกวงไปชุบด้วยนะครับเพราะว่า เรารักเพื่อนนั่นเองไม่รู้ว่าจะเข้าวงทันหรือเปล่านะยาเหลือสี่กล่องนะครับ ปึ๊บโอเคชุบไปแล้วปึ๊บ <laughs> ชุบมาก็ไม่ได้ช่วยผมเล่นเลยนะ <laughs> หยอกเล่นไอ้เต้าปึ๊บไป ไป ไปจะเข้าวงทันไหมเนี่ยขอพันยาอีกกล่องนึงแล้วกันนะ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ารอบนี้ผมเอาเคลลี่มานะวิ่งไวอยู่นะครับน่าจะเข้าวงทันแน่นอนนะโอเคครับปึ๊บและเซียมาพอดีเรียบร้อย เข้าทันแน่นอน โอเคตอนนี้เหลือแค่เจ็ดคนนะครับตีรวมๆก็น่าจะเหลือประมาณสองตีเป็นอย่างมากนะหนึ่งตีเป็นอย่างน้อยเป็นไปไม่ได้นะครับปึ๊บโอเคครับไป วิ่งไปวิ่งไปและดูวงบีบวงบีบได้โล่งมากนะครับโอ้โหผมบอกตรงๆว่าถ้าวงบีบแบบนี้เนี่ยเล่นยากมากนะถ้าเราโดนลุมนะครับถ้าวงบีบเป็นบ้านเป็นบ้านเนี่ยผมมีโอกาสแบบได้ใช้ skill play อยู่นะแต่ถ้าวงบีบโล่งๆแบบนี้เนี่ย แผ่นนี้ ice wall โดนทำลายง่ายมากนะเพราะมีปืนเจาะ ice wall มาด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูครับเลือดผมก็ไม่เต็มลายาก็เหลือหนึ่งกล่องนะ คือออกไปชุบเพื่อนมาปุ๊บนี่ยาหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนเล่นฝั่งนู้นไปผมจะเล่นฝั่งนี้นะครับเพราะฝั่งนี้ก็น่าจะมีก้อนหินน่าจะเล่นได้อยู่นะและเขาเหลือสี่คนนะไม่รู้ว่าเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นตี้เดียวกันเนี่ยงานหยาบแน่ๆเลยนะ โอเคครับเพื่อนขึ้นฝั่งนู้นผมก็ขึ้นฝั่งนี้มาดูกันว่า เขาอยู่ตรงไหนนี่ไงผมเจอแล้วสี่ตัวเลย ปึ๊บเอาเลยเหมือนเขาจะเจอผมแล้วลากหัวไปแดงแป๊ดลากหัวไปแดงแป๊ดโอ้โหแล้วพื้นที่ผมไม่น่าเล่นเลยอะทุกคนไอวอลมีสิบเมตรนะแล้วมาแล้วฝั่งนี้ปึ๊บตั้งไอวอลก่อนปึ๊บมาดิหนุ่มแดงแดงแดงเรียบร้อยตั้งไอวอลมาโอ้แล้วมันจะมี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วยนะครับทุกคนตั้งไอวอลมาปึ๊บช่างแม็กอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วอย่าไปชักแม็กเวลาไฟ ผมแตกเลยนะครับและเหลือเพื่อนผมคนนึง <laughs> ดูดิคือเขาไม่ได้เล่นเขาถามว่าเล่นไม่เป็นก็พูดได้นะคนนี้ก็คือเขามาเล่นเอาความสนุกเฉยๆนะครับเขาก็เล่นชิวๆนะได้มาสองคิวเองรวมของผมสิบหกคิวก็สิบแปดโอ้โหภารกิจไม่สำเร็จนะครับแต่ไม่เป็นไรเผื่อปาฏิหาริย์ก็มีไงหนึ่งสี่ <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับซองซิ่งใครที่อยากลองไปใช้ตามเนี่ยใช้ตามกันได้นะผมบอกเลยว่า ใช้สำหรับลูกซองเนี่ยพลิ้วมากนะครับแล้วก็โหดด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ้าวผมได้สิบห้าคิวนี่หว่า damage สี่พันนะ